ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะก็มีพิธีนะคะประกอบพิธีประกาศพระรัตนปริตรเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่เพิงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่บริเวณพระธาตุหนุนดวงวัดหน้านอนตำบลหนองไห้อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพลอากาศเอกเดชาหันหาบุญประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบเป็นประธานในพิธีเปิดและกพิธีประกาศรัตนปริตรเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่เพิงตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีพระวชิรัตนรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดรัตนารามราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นและกับพุทธศาสนิกชนร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ แห่งองค์พระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระราชฐานะพุทธมามกะและก็องค์เอกอัครราชนูปถัมภ์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้ทรงบำเพ็ญเพียรพระราชกรณียกิจหน่อยใหญ่เพื่อทำนุบำรุงให้พระพุทธศาสนาอันมีพระธรรมคำสอนและกะพระพุทธองค์เป็นศาสดาได้ทำรงอยู่ให้พุทธบริษัททั้งหลายได้รับประโยชน์นั่นเองค่ะ
โดยการศึกษาหรือปริยัติปริยัติปริยัตินะครับหมายถึงการนำพระธรรมคำสอนลงมือเฮ็ดนะครับ ก็คือการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงหรือประเวท ซึ่งสาระแก่นแท้ของพระพุทธศาสนานั่นก็คือความสิ้นทุกข์จึงได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญในการพระราชทานเผยแผ่หลักธรรมอันทรงคุณค่าให้พุทธศาสนิกชนตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า นะครับได้มีการศึกษา หลักการวิธีปฏิบัติอันได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเข้าถึงความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเป็นธรรมทานพระราชทานหนังสือ ธรรมฉบับธรรมนาวาวัง ภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมคติธรรมธรรมนาวาวังนะครับเพื่อประโยชน์สุขอันเพึงที่จะได้รับ จากพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงครับ
ซึ่งทางคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษและกะจังหวัดศรีสะเกษได้มีการดำเนินการจัดการโครงการดังกล่าวขึ้นตามหลักสูตรพระราชทานธรรมนาวาวังโดยกิจกรรมกับประกอบไปด้วยพิธีประกาศรัตนปริตรเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่เพิงถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการบรรยายธรรมและก็มีการเผยแผ่พระรัตนตรัยโดยใส่หลักธรรม พระราชทานธรรมนาว่าวังสู่หัวใจของพี่น้องประชาชนค่ะ